ร่วมแสดงความยินดีกับวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์หรือว่า PAT ล่าสุดนะครับได้การรับรองการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนด้านการอาชีวศึกษาได้รับการประเมินระดับดีเยี่ยมครับซึ่งเป็นระดับคุณภาพสูงสุดของเกณฑ์การประเมินตอกย้ำการเป็นผู้นำอาชีวศึกษาในระบบทวิภาคีด้านธุรกิจค้าปลีกของประเทศและอาเซียนในอนาคตครับ
ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์หรือ PAT ได้จัดงานแถลงข่าวการได้รับการรับรองผลการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนซึ่งได้รับการประเมินระดับดีเยี่ยมโดยมีนายวิเชียรเนียมน้อมผู้แทนผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์กล่าวชื่นชมและแสดงความยินดีในความสำเร็จครั้งนี้ซึ่งมีนายณัฐชัยใจเย็นศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรีและนายปิยวัฒน์ทิตะสัทธาวรกุลรองประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชนให้เกียรติร่วมงานครั้งนี้โอกาสนี้นายณัฐชัยใจเย็นศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรีได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อมองไปข้างหน้ากับอนาคตการศึกษาไทยในทิศทางการศึกษาภาครัฐที่มีเป้าหมายเดียวกันกับภาคธุรกิจที่นายปิยวัฒน์ทิตะสัทธาวรกุลรองประธานกรรมการบริหาร ซี พี อ ที่ต้องการให้นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาได้มีงานทำโดยยึดหลักแนวทางการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเพื่อเตรียมตัวให้โอกาสและความท้าทายในอนาคต
จุดมุ่งหมายตอนนี้ที่ทางภาครัฐและเอกชนเนี่ยตั้งร่วมกันนะครับก็คือการศึกษาเพื่อการมีงานทำเลี้ยงตัวเองได้แล้วจึงจะเลี้ยงครอบครัวต่อไปในอนาคตซึ่งมันจะสะท้อนไปถึงประเทศชาติที่ว่าประเทศเราก็จะเข้มแข็งเป็นในตัวอันนี้คือเป้าหมายที่ตรงกันวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เนี่ยตอบโจทย์เพราะว่าท่านสอนในเรื่องของทักษะวิชาชีพการันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเด็กที่มาเรียนที่เนี่ยมีงานทำทั้งหมดนะครับที่ไม่มีงานทำก็คือว่าอยากจะไปทำงานอื่นมากกว่าที่ทางเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เนี่ยได้รองรับไว้
ด้านนายวิเชียรเนียมน้อมได้กล่าวถึงความสำเร็จครั้งนี้ว่ารู้สึกภูมิใจที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เป็นสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบด้านการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีให้แก่หน่วยงานทั้งในและต่างประเทศด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารครูบุคลากรเชื่อว่าวิทยาลัยจะก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่นและยั่งยืน
เราอยากจะทำให้ปัญญาภิวัฒน์เนี่ยเป็นที่หนึ่งของประเทศให้ได้ จึงร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะรวบรวมข้อมูลที่ปัญญาภิวัฒน์ทำเนี่ยคือข้อเท็จจริงที่ไม่ได้เสแสร้งในเรื่องของการเขียนเอกสารขึ้นมาเติม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ จึงเป็นสิ่งที่เราสามารถประกาศให้กับประเทศไทยได้ทราบว่าวันนี้สถาบันการอาชีวศึกษาของเอกชน ชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เรามีความพร้อมและมีคุณภาพทางด้านการจัดการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาครับ
นอกจากนี้ภายในงานได้มีการมอบทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้า ทุน มูลค่ากว่า เจ็ดสิบสามล้านสามแสนสองหมื่น บาท ต่อเนื่องปีที่ สิบเก้า ซึ่งมีตัวแทนสถานศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก